บ้านอ้อมพิยดาแม้จะต้องนอนแยกห้องกับสามีค่ะ ย้อนเส้นทางความรักสามีสุดหล่อของอ้อมพิยดา ครอบครัว 10 ปีที่ยังคงหวาน เป็นนักแสดงที่ควบตำแหน่งผู้จัดการมากความสามารถอีกหนึ่งคนนะคะ วันนี้จะมาเล่าถึงประเด็นการจากที่เปลี่ยนจากเพื่อนมาเป็นสามีนั่นเองค่ะ แต่งงานกันมากี่ปีแล้ว คุณอ้อมก็บอกว่า 10 ปีแล้วค่ะ เป็นเพื่อนที่รู้จักกันแต่เด็กๆเลยนะ เป็นเพื่อนกันเรื่อยๆ จนคบกัน 1 ปีก็แต่งงาน ก็ยาวมาไม่คิดว่าจะอยู่กับใครได้นานขนาดนี้ ก็คงต้องอยู่ไปยาวๆแหละ สามีจีบยังไง เมื่อก่อนเวลาไปทริปดำน้ำด้วยกันก็จะคอยซื้อขนมให้ คอยดูแล แล้วรังเนี่ยยังไม่ได้อะไรนะ เขาไปเมืองนอกแล้วก็กลับมาบอกว่าดูละครของเราและชอบเรามาก เขาเนี่ยบอกชอบเราด้วย แล้วเขาเองก็คอยดูแล เราก็รู้ได้ว่าเขามีแต่ความรู้สึกดีๆให้ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่สบายใจของเรา เราก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้คือดูแลดีมาก ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักจริงๆค่ะ เป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ